สวัสดีครับ นักศึกษา คณาจารย์และผู้สนใจทุกท่าน วันนี้ ก็จะเป็นการ บรรยายหรือพูดคุยในรายวิชา กระบวนทัศน์และวาทกรรมการพัฒนา ซึ่งเป็นรายวิชาหนึ่ง ที่เป็นวิชา บังคับให้กับนักศึกษาทุกคน ที่ศึกษาในหลักสูตร ศิลปศาสตร์บัณฑิต ในสาขาการพัฒนาชีวิตและประกอบการชุมชน ของสถาบันการเรียนรู้เพื่อปวงชน ในวิชากระบวนทัศน์และวาทกรรมการพัฒนานั้นเราจะแบ่งการบรรยาย สรุปออกเป็นสามช่วงด้วยกัน ครั้งที่หนึ่งนั้นเป็นการพูดถึงกระบวนทัศน์ การพัฒนา ครั้งที่สองก็จะเป็นการพูดถึงวาทกรรมการพัฒนา และครั้งที่สาม ก็จะเชื่อมโยงกระบวนทัศน์วาทกรรมเข้าด้วยกัน เพื่อให้เห็นในภาพรวม นะแล้วจะได้นำเอา กระบวนทัศน์และวาทกรรมการพัฒนาเนี่ยไปเชื่อมโยงกับวิชาอื่นๆที่ศึกษาในเทอมนี้ด้วยเช่น วิชาเศรษฐกิจพอเพียง เป็นต้น นะครับสำหรับในการในการบรรยายครั้งแรกเราก็จะเน้นไปที่ กระบวนทัศน์การพัฒนา ซึ่งเป็นองค์ประกอบหนึ่งของรายวิชานี้ ประเด็นแรกก็จะพูดถึงความเป็นมาของคำว่ากระบวนทัศน์ สักเล็กน้อย นะครับ คำว่าความเป็นมาของกระบวนทัศน์นั้นนะครับ คำว่ากระบวนทัศน์เนี่ยเราเริ่มใช้มา ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง นะ โดย ปรากฏอยู่ครั้งแรกในหนังสือชื่อ The Structure of Scientific Revolution นะหรืออาจจะแปลเป็นไทยง่ายๆว่าเป็นโครงสร้างของการปฏิวัติวิทยาศาสตร์ คนที่เขียนหนังสือเล่มนี้ชื่อทอมัสคูน นะเขาเป็นนักประวัติศาสตร์วิทยาศาสตร์ คือเป็นนักวิทยาศาสตร์นักฟิสิกส์ที่สนใจศึกษาประวัติศาสตร์หรือการเปลี่ยนแปลงทางความคิดในทางวิทยาศาสตร์ คูนก็เลยได้รับการยกย่องว่าเป็นคนแรกที่นำคำว่าพาราไดม์ นะเข้ามาใช้ในวงการวิทยาศาสตร์ วาทะสำคัญของคูนที่เขียนเอาไว้ในหนังสือเล่มนี้ก็คือ เมื่อใดมีการเปลี่ยนกระบวนทัศน์เมื่อนั้นจะเกิดการปฏิวัติวิทยาศาสตร์ ซึ่งนักศึกษาและอาจารย์ที่สนใจในเรื่องนี้ นะครับก็สามารถที่จะศึกษาได้จากหนังสือ ของคูนที่กล่าวแล้วข้างต้น หรือ ถ้าเราไม่ไปศึกษา ในสิ่งเหล่านั้นเราก็สามารถที่จะ ศึกษา ในส่วนที่เกี่ยวข้องได้ก็นั่นก็หมายถึงว่า หลังจากที่คูน นำเสนอเรื่องพาราไดม์หรือเรื่องกระบวนทัศน์ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง แล้ว อีกยี่สิบต่อยี่สิบปีต่อมา สาขาวิชาทางสังคมศาสตร์ ก็ได้นำแนวคิดนี้มาใช้ คนแรก นะที่ได้เอาความคิดนี้มาใช้ในสังคมศาสตร์ชื่อบริดจับ คับลา ซึ่งเรารู้จักกันดีในหนังสือของเขาคือ จุดเปลี่ยนแห่งศตวรรษหรือ The Turning Point ซึ่งเขียนขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง การที่กัปลา ได้นำ แนวคิดเรื่องพาราไดม์มาใช้อธิบายสังคมศาสตร์ ก็เนื่องจากเขามองว่า โลกในยุคนั้นคือปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง หรือก่อนหน้านั้นน่ะ ปัญหาที่เกิดขึ้นในโลกนั้นมันมีความซับซ้อน แล้วก็ไม่อาจแก้ไขได้ด้วยกระบวนทัศน์แบบเดิม ดังนั้นจึงจำเป็นต้องเปลี่ยนกระบวนทัศน์ใหม่ที่จะนำไปสู่การแก้ปัญหาและ การพัฒนา ในช่วงที่กัปล่าเขียนหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเขามองว่าปัญหาของโลกที่ดำรงอยู่ในขณะนั้น และจนมาถึงปัจจุบันเนี่ยก็คือว่า ปัญหาหลายอย่างมันซับซ้อนเกินไปเช่นปัญหาเรื่องของ สงครามและการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ นับเป็นเวลาร้อยร้อยปีมาแล้วสิ่งเหล่านี้ก็ยังอยู่ ปัญหาเรื่องสุขภาพ ปัญหาเรื่องยาเสพติดปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อม ปัญหาเรื่องของ หญิงชาย ถ้าหากว่าเราไม่เปลี่ยนความคิดแล้วปัญหาเหล่านี้เราจะแก้ไม่ได้ เพราะกัปล่าจึงเสนอว่าเราจำเป็นที่จะต้อง เปลี่ยนกระบวนทัศน์ก็คือนำวิธีการ ของนักวิทยาศาสตร์ ที่เริ่มเปลี่ยนกระบวนทัศน์แล้วก็สามารถที่จะอธิบายแล้วก็แก้ปัญหาที่มันซับซ้อนที่กระบวนทัศน์แบบวิทยาศาสตร์เดิมไม่สามารถแก้ได้ มาเป็นตัวอย่างในการศึกษา ยกตัวอย่างเช่น ในสมัยของเซอร์ไอแซคนิวตัน ในทางวิทยาศาสตร์ นะ เรา โลกในขณะนั้นเนี่ยใช้กระบวนทัศน์แบบแยกส่วน คือมองว่าโลกเนี่ยประกอบด้วยส่วนย่อยๆโลกแบบจำลองของโลกก็คือเครื่องจักรขนาดใหญ่ ซึ่งขณะนั้นเครื่องจักรที่ซับซ้อนมากในยุคของไอน์สไตน์ก็คือนาฬิกา ที่เป็นแบบไขลาน เพราะเมื่อเราหมุน ลานของเข็มนาฬิกา เราจะเห็นว่าวงกลมวงหนึ่งที่เป็นลานเนี่ยก็จะเกี่ยววงกลมวงอื่นให้หมุนตามไปด้วย เพราะฉะนั้นไอน์สไตน์ก็ดีไอ โทษที เซอร์ไอแซคนิวตัน นะหรือกระบวนทัศน์แบบแยกส่วนแบบนิวตันก็จะมองว่าโลกประกอบด้วยส่วนย่อยๆเพราะเวลาไปแก้ปัญหาก็ไปแก้ที่ส่วนย่อยทำให้ปัญหาบางอย่างมันแก้ได้ แต่ปัญหาบางอย่างที่มันซับซ้อนแก้ไม่ได้ จนกระทั่งมีการปฏิวัติวิทยาศาสตร์ครั้งที่สองขึ้นมาในยุคของไอน์สไตน์ ที่มองทุกอย่างแบบองค์รวม ก็เลยทำให้แก้ปัญหาต่างๆได้มากขึ้น และจนถึงวันนี้แนวคิดทางวิทยาศาสตร์ก็เริ่มปรับเปลี่ยนไปอีกเช่นเดียวกัน นะครับ ในทางสังคมของเราก็เช่นเดียวกัน นะการแก้ปัญหาหลายอย่างเนี่ย นะมัน อาจจะแก้ปัญหานี่ลำบากนะครับถ้าเราไม่เปลี่ยนกระบวนทัศน์ ปัญหาสิ่งแวดล้อมในประเทศไทย ไม่ว่าเรื่องน้ำเรื่องดินเรื่องฝุ่น เรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า มันก็จะแก้ไม่ได้เลยถ้าเราไม่เปลี่ยนกระบวนทัศน์ของผู้ที่เกี่ยวข้องเสียใหม่ นะครับเพราะเดี๋ยวจะมีตัวอย่างประกอบเวลาผมบรรยายในช่วงต่อไป